หนังไซไฟ ที่ปี 2021 ผมดันติดธุระไม่ว่างดู และ ไม่ว่างรีวิวลงช่อง บวกกับกระแสที่ดีงามเกินไปจนแน่นโรงในรอบดึก ทำให้ผมไม่สามารถหาโอกาสดูได้เลย และในที่สุดก็ถึงเวลาที่มันจะกลับมาสู่จอเงินอีกครั้ง กับหนังรางวัลที่มากไปด้วยนักแสดงดารามากชื่อ ที่บางคนเคยดูถูกหนังเรื่องนี้ว่านี่คือ Star Wars มันกลับมาอีกครั้งในระบบ IMAX ที่เสียงกระหึ่ม จอใหญ่จุใจกับการได้ดูครั้งแรก แล้วตื่นตาตื่นใจและมันไม่ใช่ Star Wars เลยสักนิด Dune Part 1
Rolling over the sands, you can see spice in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known.
หนังดีที่สนุกนะครับจนยากที่จะติ ถึงช่วงแรกนะครับมันจะอืดนิดหน่อยก็เถอะแต่ถ้าอดทนกับความเหนื่อยของหนังได้นี่แม่งโคตรสนุกเลยครับ ดีนะครับผมอดทนได้และทำความเข้าใจโลกของหนังเรื่องนี้ไม่งั้นนะหลุดแน่นอนครับ คงมองว่าหนังอืดหนังเหนื่อยตลอดเรื่องแน่คงไม่เข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อแน่นอนดีนะครับที่ไม่หลุดอดทนกับมันจนตอนนี้มองว่าช่วงแรกเนี่ยไม่ได้อืดไม่ได้เหนื่อยเลย แค่เขาใช้วิธีการเล่าและการนำเสนอแบบให้เราได้ซึมซับดื่มด่ำกับโลกของหนังเรื่องนี้อย่างช้าๆปล่อยความซาบซึ้งและสนุกผ่านเนื้อหาที่ใช้การเล่าแบบพิถีพิถันกับการนำเสนอที่ลงตัว ละเอียดละเมียดละไมทำให้สนุกกับหนังเรื่องนี้ได้เฉยเลย แม้เนื้อหามันจะลึกซึ้งนะครับแต่เขาก็เล่าได้ดีและสนุกมากๆนึกว่าหนังต้องเข้าใจยากซะอีกมันไม่ใช่เลยครับมันเข้าใจง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยด้วย
The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts!
I know you. There's something awakening in my mind.
You need to face your fears.
ส่วนทิโมธีครับไม่คิดเลยครับว่าหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยจะเล่นแสดงอารมณ์ดราม่าและแอคชั่นได้ดีขนาดนี้แต่ที่เสียดายคือเซนเดย่าครับ airtime น้อยแต่โผล่มาแต่ละซีนเนี่ยสวยน่ารักมากแถมซีน romance กับทิโมธีก็ น่าจดจำเป็น moment ที่ดีต่อใจเลย แต่ที่น่าจดจำและชื่นชมที่สุดเลยคงจะเป็นคุณรีเบคก้าเฟอร์กูสันนะครับที่แสดงได้ดีมากๆ ทักษะของเธอในซีนดราม่าเนี่ยมันตาตึงใจมากๆครับ ตัวละครเธอเองก็แฝงไปด้วยความสง่างดงามและอันตรายไปในเวลาเดียวกัน และดูจะมี airtime เยอะมากๆด้วยนะครับในหนัง เธอตีบทแตกครับแสดงอารมณ์ดี และเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ทุกการกระทำในหนัง ซึ่งการแสดงของเธอน่าชื่นชมมากๆ เป็นส่วนที่ดีงามที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนคุณ คาบีเอบาเดมนะครับ ไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกไหม แต่ไม่ต้องเศร้าใจไปครับ airtime ของนักแสดงท่านนี้อาจจะน้อยนะครับ แต่หมัดที่ปล่อยก็หนักเอาเรื่องเช่นกัน การแสดงของเขาตาตึงใจมากๆครับกับบทของเขาที่ได้รับ ก็ดีนะ น่าชื่นชม แต่คนที่ผมจดจำได้ดีที่สุดคงจะเป็นเจสันโมโมอานะครับที่เท่มาก ลีลาการบู๊แอคชั่นเท่สุดๆ ชื่นชมผู้กำกับครับที่วางคิวบู๊ได้ดีมากๆ และชูซีนแอคชั่นให้เจสันโมโมอาได้เด่นสุดๆเลย อีกอย่างตอนไม่มีหนวดนี่ ไม่ค่อยคุ้นนะครับ ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย ตอนแกไม่มีหนวดเนี่ย เผลอๆดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็นสตันแมนไม่ก็ตัวแสดงแทนนะครับที่หน้าคล้ายกัน นะ ดูไม่ใช่เจสันโมโมอาเลยอ่ะ ส่วนคุณสเตลแลสกากาดนะครับ บทบารอนนะเหมาะกับเขามากๆเลย แสดงได้น่ากลัวสุดๆเลยครับ ส่วนเดฟบอทิสตาเองก็บทน้อยไปหน่อยครับ แต่ก็เชื่อว่าในภาค2เนี่ยเขาคงฟาดฟันฝีมือการแสดงของเขาได้ดีแน่ๆ ส่วนนักแสดงท่านอื่นก็ดีไม่แพ้กันครับ แม้จะไม่ได้เด่นมาก แต่ทุกคนก็มาเสริมมิติให้หนังน่าติดตามมากขึ้น จริงๆครับ ที่นี่ครับมาถึงสิ่งที่ผมอยากจะพูดมากที่สุด และชื่นชม ชื่นชอบมากที่สุด ในหนังเรื่องนี้ครับ คืองานสร้างทำออกมาสร้างสรรค์นะครับ และมีการใส่ในรูปแบบของพหุวัฒนธรรมลงไปด้วยในหนังนะครับทำให้หนังเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆ เพราะว่ามันช่วยสร้างความแปลกใหม่ที่มาพร้อมความอลังการงาน CG ที่ดีไซน์สวยจนน่าขนลุก โดยเฉพาะหนอนนะครับที่แม่งทำได้ดีจะจัดเลย น่าประทับใจครับ เขาสามารถเนรมิตดาวทะเลทรายที่ว่างเปล่า แต่ก็เต็มไปด้วยอันตรายและสร้างสรรค์ได้ดีมากๆ การดีไซน์เสื้อผ้าของตัวละครเองก็น่าสนใจด้วยเหมือนกัน ชุดเท่มากๆ ชุดเกราะทหารก็เท่สุดๆเลย อีกอย่างครับ ชุดของบารอน ตัวละครบารอน CG เทคนิคต่างๆที่ สื่อความเป็นบารอน แม่งทำออกมาได้น่ากลัวมากๆครับ ตัวบารอน เป็นตัวร้ายที่โอ้โหผมเห็นแล้วแบบโอ้โห สูงไม่พอ มึงน่ากลัวด้วยเนี่ย <laughs> น่ากลัวนะน่ากลัวเอาเรื่องเลย CG เขาทำดีแล้วก็ การออกแบบตัวละครการดีไซน์ชุดต่างๆทำมาดีอ่ะดีมากยอมรับเลยว่าดีจริง ยิ่ง IMAX นี่โอ้โหสุดยอด ยอมรับเลยครับ ดีมากในเรื่องของงานสร้างงานออกแบบอาคารโครงสร้างตัวเมืองก็เท่นะ ฉากต่างๆนี่แม่งเอ้ยสวยงามแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทะเลทรายแต่ทะเลทราย เปล่าๆแบบนั้นก็สวยงามเหมือนกัน ดูจากมุมกล้องแล้วที่เป็นมุมกว้างเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ใช้มุมกล้องมุมกว้างทางนั้นเลยเนี่ย คือ เขาใช้มุมกล้องได้คุ้มและสวยมากๆถ่ายภาพมุมกว้างให้เห็นทัศนียภาพศักยภาพของงานสร้างของตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็เมืองอะครับทำมาได้สวยงามนะทั้งที่มันดูไม่มีอะไรเลยนะแต่ออกมาแล้วมันดูเท่จังวะ มันเท่อะ บวกกับเพลงและก็ซาวประกอบที่เร้าใจสุดๆอีกครับยอมเลยครับหนังแม่งสมควรได้รางวัลจริงๆ ส่วนภาคไทยผมไม่รู้ครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมดูซับไทยซึ่งซับไทยทำออกมาได้ดีเลยนะแปลดีมากๆในระบบ IMAX นอกจากนั้นนะครับยังมีของเรื่องเสียงด้วยครับเสียงใน IMAX ค่อนข้างที่จะกระหึ่มจนฟินแก้วหูแล้วภาพยังกว้างจนเก็บรายละเอียดได้สบายๆเลยระบบ IMAX ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมัน ทรงพลังขึ้นในทุกๆด้านเลย เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้สัมผัสได้ดูหนังเรื่องนี้อย่างจุใจจริงๆแล้วได้ดูครั้งแรกแบบระบบ IMAX แบบนี้ด้วย เป็นสัมผัสแรกและการเปิดสิ่งที่ น่าพึงพอใจเอามากๆเลยครับผม จุใจจริงๆนะครับเป็นสัมผัสแรกที่ดีจริงๆสำหรับ Dune Part 1 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ลุ้นแล้วล่ะครับว่า Dune 2เนี่ยจะออกมายังไง ดีขึ้นมากแค่ไหนแต่จะพยายามไม่คาดหวังเพราะกลัวผิดหวังครับ เพราะว่าหนังภาคต่อมักจะทำออกมาได้ไม่ดีกว่าภาคแรกมักนะครับมีหนังบางเรื่องที่อาจจะดีกว่าภาคแรกแต่ มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นแหละครับ Dune Part 1 9.4 เต็ม 10 ครับ อย่างที่บอกครับถึงยังไงหนังก็อืดและเหนื่อยอยู่ดีในช่วงแรกแต่ มันสำหรับบางคนนะครับ สำหรับผมมันไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อืดนะครับแต่จำไว้นะขอให้อดทนแล้วหนังจะสนุกเพลิดเพลินแน่นอนถ้าคุณอดทนอดกลั้นเสพบรรยากาศดื่มด่ำกับ บรรยากาศและโทนหนังดราม่าต่างๆที่เขามอบให้เสิร์ฟให้รับประกันความอร่อยแน่นอน นะครับส่วนใครเคยดูอยู่แล้วผมเชื่อแหละทุกคน90% เคยดูกันอยู่แล้วแหละดูนภาคแรกนะครับมีผมคนเดียวแหละที่พลาดนะ ปี 2021 เป็นผมคนเดียวแหละที่พลาดนะครับไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะครับก็ นั่นแหละครับถ้าใครได้ดูในปี 2021 แล้วไม่ได้มีโอกาสดู IMAX ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วครับเพราะเขากลับมาฉายแล้วในราคาที่ แสนจะคุ้มค่าเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมถ้าพูดดีขัดหรือคลิปนี้สั้นเกินไปก็ขออภัยไว้ด้วยถ้ารีวิวแบบ ส่งๆก็ขออภัยนะครับแต่ว่าเรื่องจากว่าตอนนี้ผมรีวิวจากความรู้สึกเลยนะครับจากความรู้สึกล้วนๆเลยถ้ามันสั้นไปก็ขออภัย นะแล้วเจอกันคลิปถัดไปขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ Adios ครับ
It's time.